สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพจสุวพรออนไลน์นะคะก็มาแบ่งปันนะคะหรือมาทักทายกันเช่นเคยนะคะเป็นไงบ้างคะวันนี้เราใส่พลังงานคำพูดดีๆลงไปให้กับตัวเองนะคะในเรื่องของอะไรบ้างนะคะแล้วแต่เลยนะคะตื่นเช้ามาเราต้องให้พลังงานนะคะด้านดีผ่านภาษาพูดเขาเรียกว่าภาษาสร้างโลกนะคะให้กับตัวเรานะคะในทุกๆวันเช่นฉันโชคดีเหลือเกินที่วันนี้ฉันยังมีงานทำอยู่วันนี้ฉันโชคดีเหลือเกินที่ ฉันยังมีลมหายใจอยู่วันนี้โชคดีมากเลยที่ฉันยังมีเงินได้ใช้อยู่ยังมีเงินเหลือเต็มกระเป๋าแม้ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะคะ เราก็โปรแกรมไปเลยนะคะใส่ศูนย์ข้างหลังไปให้มันเลยเช่นเหลือ20บาทก็บอกไปเลยว่า20ล้านฉันเชื่อเลยว่าเงิน20ล้านหรือจะพูดว่าเงิน20บาทก็ได้นะคะแม้ว่าจะเหลือเท่าไหร่ก็ดึงดูดเงินจากทุกที่ทุกทางมาให้ฉันเสมอเพราะฉันมีงานที่สามารถดึงดูดเงินได้นะคะเราจะต้องทำงานให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราโปรแกรมด้วยนะคะเช่นถ้าหากเราบอกว่า เงินของเราเนี่ยสามารถดึงดูดลูกค้ามหาเศรษฐีจากทุกที่ทุกทางนั่นหมายความว่าเงินตรงนี้ต้องสามารถดึงดูดได้หรือ มีงานนะคะที่สามารถดึงดูดได้เช่น อาจจะขายออนไลน์หรือมีงานที่ไม่มีเพดานรายได้รับเหมาก่อสร้างหรือว่า ขายของชำหรืออะไรก็ตามนะคะดังนั้นเงินตรงนี้ก็จะสามารถดึงดูดได้นะคะจากทุกที่ทุกทางนะคะพูดไปเลยนะคะแม้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นดีมากเสมอนะคะดีมากเสมอจักรวาลส่งมาทดสอบบอกเลยว่าเอาเราไม่อยู่นะคะฉันคือผู้ชนะนะคะชนะทุกสิ่งเราจะต้องควบคุมความคิดของเราให้ได้นะคะไปในด้านดีนะคะวันนี้งานของฉันต้องราบรื่นแน่นอนวันนี้บอกเลยชีวิตฉันง่ายๆสบายๆหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆวันนี้แค่ฉันฟีดมือถือแค่ฉันโพสต์ภาพฉันก็ขายได้แล้วบอกเลยว่าลูกค้ามหาเศรษฐีรักฉันเชื่อมั่นในตัวฉันไว้วางใจฉันพูดไปเลยนะคะด้านดีนะคะ อะไรก็ได้ที่เราต้องการบอกเลยว่าวันนี้เงินหลั่งไหลมาเทมาหาฉันอย่างง่ายๆสบายๆเพราะฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินเห็นไหมคะ พูดไปเลยแบบนี้นะคะโปรแกรมทุกวันนะคะพูดจน ลื่นพูดจนคล่องนะคะเหมือนคุณปุ้ยพูดนะคะก็แบบจะคล่องมากนะคะวันนี้แค่ฉันหยิบแชมพูขึ้นมาก็ขายได้แล้ววันนี้บอกเลยว่าสินค้าของฉันออกไปสร้างคุณค่ากับผู้คนมากมายมหาศาลแม่ของเขาแม่ที่แท้จริงของเขานับร้อยนับพันคนจะมารับเขาภายในวันนี้วินาทีนี้เดี๋ยวนี้บอกเลยสินค้าที่ฉันสั่งมาในวันนี้ หมดเกลี้ยงขายได้กลางอากาศหมดกลางอากาศนะคะ รับมาเท่าไหร่แทบไม่พอขายแค่โพสต์ก็ขายได้แล้วนะคะแค่โพสต์ก็ไม่พอขายแล้วนะคะ พูดไปเลยนะคะบอกเลยว่าคลิปวันนี้สามารถสร้างรายได้ให้ฉันนับล้านบาทนับ10ล้านบาทอยากได้เท่าไหร่พูดไปเลยนะคะเอาที่ใจเราถึงแบบนี้เลยค่ะง่ายๆสบายๆวันนี้เชื่อว่าหลายคนนะคะน่าจะโปรแกรมคำพูดให้จิตใต้สำนึกของเราเชื่อนะคะได้ไม่ได้มากก็น้อยนะคะแต่เชื่อว่าได้มากแหละนะคะถ้าหากว่าเราทำทุกวันนะคะพูดแบบนี้นะคะ17วินาทีหรือ 100เรื่องนี้นะคะที่เราต้องการนะคะพยายามสร้างแล้วก็จินตนาการของเรานะคะก็พยายามมโนหรือคิดไปในเรื่องที่เราต้องการนะคะพยายามอย่าให้จิตเราวอกแวกโอเควันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ